ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
มาดูเรื่องของการเมืองนิดนึงนะฮะหลายคนเนี่ยถามหาอดีตนายกสองท่านนะฮะว่าตกลงแล้วตอนนี้อยู่ที่ไหนนะครับล่าสุดครับนายทักษิณและนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรครับสองพี่น้องอดีตนายกรัฐมนตรีควงคู่กันออกงานที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับนี่ถือว่าเป็นการเปิดเผยตัวอย่างเป็นทางการครั้งแรกนะฮะของอดีตนายกยิ่งลักษณ์หลังจากที่ก่อนหน้านี้ไม่ได้เดินทางมาฟังคำพิพากษาของศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองคดีที่ปล่อยปละละเลยทำให้เกิดทุจริตโครงการรับจำนำข้าวครับ
ครับ
นี่คือภาพอย่างเป็นทางการเลยนะฮะ
ครับ
ของทางสื่อญี่ปุ่นครับได้เผยแพร่คลิปวิดีโอนายทักษิณชินวัตรและนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีที่เดินทางมาที่โตเกียวประเทศญี่ปุ่นครับเพื่อร่วมงานเปิดตัวหนังสือของอดีตรัฐมนตรีมหาดไทยของญี่ปุ่นในแขวงชิโยดะนะฮะ โดยนายทักษิณได้ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวด้วยนะฮะบอกว่าเชื่อว่าประเทศไทยเนี่ยกำลังจะกลับคืนสู่ระบอบประชาธิปไตยโดยเร็วพร้อมแนะว่าเสรีภาพในการพูดเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับประเทศไทยและประชาธิปไตยเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับเศรษฐกิจ ส่วนเรื่องเกี่ยวกับการเลือกตั้งทั่วไปที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์นั้นเรื่องนี้ไม่มีความกังวลครับเชื่อว่ามีคนที่มีความสามารถในพรรคจำนวนมากจะนำพาพรรคไปสู่ชัยชนะได้อย่างแน่นอน ขณะที่นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะฮะ สื่อก็ไปถามเหมือนกันนะครับ
ครับ
นางสาวยิ่งลักษณ์บอกว่าวันนี้เดินทางมาโตเกียวพร้อมกับพี่ชายครับแต่ว่าขอโทษจริงๆนะ
อืม
ไม่พร้อมไม่สะดวกที่จะให้สัมภาษณ์อะไรก็พูดแค่นั้น
อ๋อฮะฮะ
คือเธอพูดแต่ sorry sorry
ครับ
ใช่
sorry จริง ๆอืม
นะฮะก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไรนะครับมีรายงานว่าการปรากฏตัวครั้งนี้นี่น่าจะเป็นครั้งแรกอย่างเป็นทางการเลยนะครับของนางสาวยิ่งลักษณ์ที่ยอมเปิดเผยตัวอย่างเป็นทางการหลังจากที่เมื่อ
ครับ
ยี่สิบเจ็ด กันยายนปีที่แล้วเนี่ยเจ้าตัวไม่ได้เดินทางมาฟังคำพิพากษาคดีปล่อยปละละเลยให้เกิดการทุจริตโครงการรับจำนำข้าวนะครับ
ครับเออก่อนหน้านี้ก็เคยมีภาพออกมานะฮะ
ครับ
อืม
ว่าทางคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยอาจจะอยู่ที่ลอนดอนแต่ว่าก็ยังไม่มีการยืนยันนะครับ
ครับ
ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ